โอเคก็มาอยู่กับเกม Roblox Map Blox Fruits นะครับ EP นี้เราก็จะมา 1-1 กับคนดูอีกแล้วนะครับ อันนี้เขาก็เล่นในคอมนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มมันเลยดีกว่านะครับ มา เอาเลยเนาะ โอเค ผมเล่นทางด้านของผลคิสเนะนะครับ เปิดไปตรงนั้น ไม่เอ้ยอ้าวหายไปแล้วอ่ะ อุ้ยจังหวะนี้ อุ้ยโดนครับผม ออกมาได้สวยครับ กีตาร์ลงไป ไม่โดน เฮ้ยผมโดนครับผม อุ้ยสวนกันไป เรียบร้อยหรือเปล่า เขาไปไหนแล้วอ่ะ มาสิมา เขาเข้าปะโอเคไม่เข้าครับผม รอเลยรอเลย จ้ามาตรงนั้นในคอมนะเราเจอในคอมนะย้ำว่าในคอมนะฮะ ไม่โดนว่ะ อ้าวเรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยครับ 1-0 ไป 1-0 นะ 1-0 เฮ้ยลืมบอกเขาว่าหน้าขาวนะ <laughs> หน้าขาวนะพี่ลืมบอก <laughs> โอเค 1-0 นะครับ ในมือถือนะอันนี้ เอาไม่พะนะโอ้ตายแล้ว มารอบที่2นะครับ โอเครอบแรกเราก็ชนะไปแล้วเนาะ รอบที่2ต่ออุ้ยไม่เปิด PVP ไง อะไรวะ กดไป ไม่โดนครับ หลบได้หรือเปล่า วันนี้โดนคอมโบไป ว้าว จุกอยู่นะ ไหนเอ่ย โอ้ย คอมโบไม่โดนเลย แล้วเล่นเซตที่ผมชอบเล่นด้วย เอ้ยคอมโบอะไรนี่ เอาว่ะน้องเขาเอาจริงว่ะ เจอในคอมก็แอบตึงมืออยู่นะ จริงนะ แต่ไม่เท่าไหร่ว่ะ เฮ้ยไม่โดน ตอนแรกนัดกันไว้คือ 1-1 ในโทรศัพท์นะครับแต่ว่าน้องเขาเล่นในคอมเนาะแล้วน้องเขาบอกว่าเล่นในมือถือด้วย โคตรเหลี่ยมอ่ะ <laughs> เหลี่ยมเกิน ไม่เป็นไรครับผมเพื่อคนดูให้ 1-1 ได้เรียบร้อย 2-0 ทวนสวัสดิ์ มา น้องเขาไม่น่าขาวนะเฮ้ยไม่ตาม process เลย ไม่ตาม process คลิปเลย อ้าวเรียบร้อยหรือเปล่าครับโดนมาอย่างนี้ อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้แล้วก็ combo เรียบร้อยอุ้ยไม่ตาย ฟึบอุ้ยไม่โดน เฮ้ย โอ้ยไม่ตายว่ะเผาอะไรวะ ไม่ตายฮะไม่ตาย ผมโดนขัด skill ไปหนึ่ง skill ครับ เอ้าไปไหนแล้ว โอ้ย combo ไม่โดนแฮะ โอเคครับนี่ รอเลย ปั๊บปั๊บปั๊บโดนมาเรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อย 3-0 ว่าไงครับอ๋อน่าจะพร้อมแล้วแหละ จังหวะนี้ โดนมาหรือเปล่า อุ้ย มี combo เกิดขึ้นครับตรงนั้น แล้วตรงนี้มายังไงไม่โดน โดนหรือเปล่าไม่โดนอีก แต่จังหวะนี้โดนเอ้าผมโดนนะดิไม่ใช่เขาแต่ผม ไม่ใช่เป็นเขาแต่เป็นผม อุ้ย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  ปั๊บไม่โดนนะ เฮ้ยโดน เฮ้ย ตายเถอะ โดนครับ เรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยใช้ดาบด้วยนะ เหลืออีกหนึ่งตานะครับเดี๋ยวบอกน้องเขา เหลือหนึ่งตานะ ผมขออภัยคนดูด้วยนะครับไม่ได้ลงคลิปเลยเดี๋ยวผมจะกลับมาลงคลิปแล้วนะ เพราะว่าผมกลับต่างจังหวัดนะครับคนดูก็เริ่มน้อยเสียใจเลย <laughs> มือถือจริงปะเนี่ย <laughs> น้องเขามือถือจริงปะเนี่ยจริงครับน้องพี่เล่นในมือถือฮะ เฮ้ยไม่เชื่อได้ไงนี่อัดคลิปอยู่มีหลักฐานเปิด PVP ปะเนี่ยอ๋อเปิดอยู่นะครับโอเคเขา กด V มาตรงนี้เราก็คอมโบตรงนี้ไป ไม่โดนนะ ไม่โดนนะออกไปก่อนนะ โอเคเราออกมาได้สวย ออกมาอย่างปลอดภัยซะด้วยนี่เนี่ย น้องเขาถามว่ามือถือจริงปะเนี่ยพี่มันโปรเลยอ่ะ เฮ้ย <laughs> ไอ้โปรนี่มันก็วิ่งเยอะจริงๆเลยโอ้ย GM อัปเดตเกมอยู่ไงเลยไม่ได้มาคุมเลย โปรวิ่งผ่านละนาวเลย โดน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  combo ยัดใน <laughs> เรียบร้อย combo ยัดใน โอเคน้องเวอร์ โอ้ ขอบคุณนะครับที่มา1-1ด้วยอ่ะ จบแล้วเนาะ โอเค ก็เป็นคลิป1-1กับคนดูนะครับ สนุกสนุกนะทุกคนนะ ดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ โอเค งั้นขอจบคลิปตรงนี้เลยเนาะ คลิปนี้ไม่มีหน้าขาวนะ เพราะว่าไม่ได้นัดน้องเขามาก่อนนะครับ น้องเขาอาจจะไม่ได้ดูทุกคลิปเนาะ น้องเขาติดตามแล้วเนาะ ใครที่ติดตามแล้วอยาก1-1แบบนี้เดี๋ยวทักมาได้นะครับ เฟซส่วนตัวนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับ เรียกได้ว่า1-1กับคนดูสนุกสนุกนะครับ ดูเพลินๆไป ใครที่อยากให้ผมทำคอนเทนต์ PVP แนวไหน คอมเมนต์บอกกันหน่อยดีครับ ว่าคลิป 100 คิวของเรามันก็ครบ 100 คิวแล้วเนาะ งั้นใครมีไอเดียอะไรคอมเมนต์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อน Goodbye ครับผม